ถัดมานะครับ บางครั้งการสื่อสารแบบประสานเวลาอาจจะไม่สะดวกนะครับ ก็เป็นการเขียนจดหมายไปนะครับ ซึ่งรูปแบบก็จะค่อนข้างที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเหมือนลอกไปเลยนั่นเองในการโครงสร้างนะครับ แบบแรกครับการเขียนถึงบางคนที่คุณไม่รู้จักมาก่อนนะครับ I am เป็นการแนะนำตัวเองนะครับอาจจะเป็นชื่อบริษัทนะครับถ้ามาลักษณะเท่ามองแล้วว่าเห็นควรนะครับ And I would like to meet with you to discuss นะครับอยากพบคุณเพื่อที่จะได้ทำการพูดคุยกันนะครับ My name is and I would like to schedule a convenient time to meet นะครับผมชื่อนี้นะ และอยากทำการนัดหมายช่วงเวลาที่สะดวกเพื่อที่จะได้พบคุณนะครับเขาบอกว่าเขาเวลาทำการนัดหมายเนี่ยพยายามให้ระบุเวลาที่มันเป็นลักษณะของสัปดาห์หน้านะครับหรือเป็นสัปดาห์ไหนของเดือนอะไร ซึ่งจะช่วยให้อีกฝ่ายนั้นง่ายในการบริหารจัดการคือไม่กระชั้นจนเกินไปนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเราจะพิจารณาว่าจดหมายเป็นลักษณะที่เป็นแบบไงเป็น formal นะทางการมากๆ หรือ neutral คือปานกลางหรือ informal นะครับก็จะเลือกใช้รูปแบบที่เหมาะสม ถ้าเป็นทางการครับ formal I would like to arrange a suitable time and place to meet to discuss นะครับอยากจะบริหารจัดการเรื่องของเวลาที่เหมาะสมและสถานที่เพื่อพบเพื่อได้พูดคุย I would like to arrange an appointment to review นะครับอยากจัดการนัดหมายเพื่อได้ทบทวนนะครับ I would like เป็นสำนวนที่บอกถึงความสุภาพนะครับเพราะเป็นแบบกลางๆนะครับไม่ถึงกับเป็นทางการมากครับ Could we meet on Thursday to review นะครับเจอกันวันพฤหัสเพื่อทบทวนเรื่องนี้ได้ไหมนะครับ We should meet in the next few days to discuss นะครับเราควรได้พบกันในสองสามวันหลังจากนี้เพื่อได้พูดคุยนะครับ When is convenient time for you นะคุณสะดวกตอนไหน หรือถ้าแบบ informal ไม่เป็นทางการเลย Can we get together to talk about นะครับมาอยู่ด้วยกันเพื่อคุยกันเรื่องนี้เกี่ยวกับอย่างนี้ได้ไหมนะครับ Do we have a few minutes tomorrow discuss เนี่ยมีเวลาสักสองสามนาทีเพื่อคุยกันในวันพรุ่งนี้ไหมนะครับก็เป็นลักษณะของการเขียนระดับสื่อสารนัดหมายแบบสามระดับนะครับทางการแบบกลางกลางแล้วก็แบบไม่เป็นทางการ และนั่นนำมาสู่ practice เจ็ดครับ จะเป็นรูปแบบของการสนทนาระหว่าง Alpha กับ Bravo นะครับคำตรงนี้คุณก็นำไปเลือกเติมนะครับให้เหมาะสมให้การสนทนานั้นสมบูรณ์เสร็จสิ้นตัวรูปแบบก็จะเน้นคำศัพท์ที่จะมีโอกาสเจอบ่อยๆนะครับเป็นที่ เจ็ดและ practice eight ก็เช่นกันนะครับ เป็นการคุยของ Alpha กับ Bravo เลือกลงมาเติมให้เหมาะสม ซึ่งมีมาให้อยู่ด้านบนแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ practice เก้า จะเป็น making appointment for meeting เช่นกันนะครับ จะมีรูปแบบของการสนทนา อันนี้เป็น Sam กับ Jane นะครับ ก็ดูว่าเขาคุยกันและนัดหมายอย่างไร ซึ่งแบบฝึกจะยังคงเน้นเป็นเรื่องของการใช้ศัพท์สำนวนที่มีโอกาสใช้บ่อยในการนัดหมายนะครับ practice สิบ นะครับ เป็นรูปแบบของการปรับเปลี่ยนตารางและนัดหมายใหม่ อาจจะเรื่องของข้อบกพร่องบางอย่าง ขัดข้องบางประการนะก็เป็นสำนวนในการขอเปลี่ยนกำหนดการนะครับ practice สิบเอ็ด นะครับเป็นแบบฝึกของการทำการนัดหมายกับเพื่อนนั่นก็เป็นลักษณะ informal นะรูปแบบก็จะมีความเป็นความสนิทในการมากขึ้น Practice สิบสอง ครับ appointment with professor เนี่ยอันนี้ได้พบกับอาจารย์นะครับหรือผู้สอนหรือว่าเป็นบุคคลที่เราให้เกียรตินะครับรูปแบบสำนวนก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ยังคงในเรื่องการรู้จักใช้คำให้เหมาะสมในการเติมคำให้สมบูรณ์นั่นเองนะครับ Practice สิบสาม ครับยังเป็นรูปแบบการเติมคำนะครับซึ่งถ้าจะพูดตรงๆคำที่ปรากฏในนี้มาจะเป็นคำที่ปรากฏมาแล้วในหลายๆแบบ practice นะครับแต่อาจจะเป็นคำที่ไม่ใช่ตัวโจทย์ของคราวที่แล้วนะครับแต่ว่าเพื่อเห็นภาพรวมว่าสำนวนในการนัดหมายเป็นอย่างไรบ้างนะครับและนั้นนำมาสู่ practice สิบสี่ ครับนะสำนวนที่ใช้ในการทำการนัดหมายนะครับแต่คราวนี้มันเรียงใหม่ไม่ถูกต้องคุณต้องการเรียงใหม่ให้เหมาะสมว่าในสถานการณ์เหล่านี้นะครับถ้าสำนวนที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไร ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากจะจัดเรียงได้นะครับหมายความว่าในการสื่อสารจริงๆเนี่ยคุณก็จะสามารถพูดได้อย่างเหมาะสมด้วยเช่นกันนะครับและ practice สิบห้า ครับนะจับคู่นะครับจะมีสำนวนทางซ้ายมือเกี่ยวเรื่องการนัดหมาย และทางขวาไปอยู่ที่ตอบรับนะครับพยายามดูเงื่อนงำว่าจากตัวอย่างทางซ้ายและทางขวาตัวใดที่มีความสอดรับกัน ซึ่งก็ให้สังเกตดูเรื่องของวันและเวลานะครับว่ามันน่าจะไปสอดรับกับทิศทางใดในตัวโจทย์ใดนะครับ ก็ให้สังเกตคำกุญแจหลักๆนะปกติก็จะเป็นคำเดิมๆที่ปรากฏในทางซ้ายพอทางขวาก็จะสะท้อนได้ว่าโอเคนี่มีความเกี่ยวข้องสืบเนื่องกันอยู่นะครับ เราจะเราฝึกกันเต็มที่แล้วนะครับ ก็จะมาสู่ในส่วนของการอ่าน ซึ่งเขาพูดถึง seven smart tips for scheduling appointment นะครับ เป็นทิปชาญฉลาดในการบริหารจัดการการนัดหมายนะครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากอยากจะทำให้กระบวนการในการนัดหมายนั้นเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาบอกว่า offer several potential appointment times and dates นั่นคือหมายความว่าไงครับ เวลาเสนอเวลาให้เนี่ยควรจะมีเผื่อเวลาไว้ให้สามารถเลือกได้นะครับซึ่งหากไม่เหมาะสมถ้าอย่างนี้อย่างนี้ หรือเป็นอย่างนี้เป็น option เป็นตัวเลือกนะครับเพื่อให้เขาสามารถพบเวลาที่ดีที่สุดเหมาะกับเขาที่สุด ซึ่งในปกติแล้วเนี่ยอาจจะเป็นการผสมผสานกัน โดยใช้ความเช้าบ่ายเย็นนะครับแล้วช่วงเวลาที่จะเป็นเรื่องของล็อกเวลาไว้เช่น สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะครับบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นและอะไรที่มีเครือข่ายแบบนั้น ซึ่งปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาของการเติมเรื่องของ early นะครับช่วงต้น mid ตรงกลางหรือปลายสัปดาห์เข้าไป ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เกิดความหลากหลาย คือเป็นตัวเลือกที่ปรับได้ยืดหยุ่นได้ เพื่อให้คู่สนทนาของคุณนั้นเขารู้สึกมีตัวเลือกในการกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมมากขึ้น ถัดมาเขาบอกว่า send appointment invites when possible นะครับ ถ้าหากว่ามีการนัดหมายนะครับ มันควรจะมี ถ้าหากเป็นไปได้นะครับ ก็มีลักษณะของการส่งตัวหนังสือเชิญการประชุมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันนี้ก็จะมีลักษณะของการเป็นส่งแบบซอฟต์แวร์ผ่านโทรศัพท์ ผ่านเมล หรือส่งข้อความต่างๆ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งกดทำการตกลงว่าจะเข้าร่วมประชุมก็ถือเป็นการยืนยันว่าเขาได้รับทราบการเชิญแล้วนั่นเองนะครับ ถัดมาครับ set a specific end time for appointments นะครับแน่นอนครับการประชุมที่ดีก็ควรมีการกำหนดกำหนดการที่แน่นอนว่าการพูดคุยนั้นจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะและช่วงไหนของเวลาที่จะเสร็จสิ้นการเพื่อให้เขาสามารถนะคู่สนทนาทราบว่าเขาจะต้องใช้เวลาคุณเท่าไหร่และมันจะเผื่อไว้ว่าเขาจะยังสามารถทำกิจกรรมอะไรต่อได้หรือเปล่านั่นเอง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้นัดหมายของคุณนั้นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับนะก็คืออไม่อยากให้มันนานเกินไปนะซึ่งมันรู้สึกเหมือนกับว่าทำให้ผู้สนทนารู้สึกว่าโอเค การพบปะกับคุณนั้นมันจะเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะโอเค ไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปเพราะง่ายคือการสื่อสารนั้นจะมีประสิทธิภาพได้ภายในเวลา สามสิบ นาทีนะแต่อะไรก็ตามครับถ้าเป็นบางครั้ง ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณอาจสามารถติดต่อนะว่าควรควรจะประมาณเท่าไหร่ในมุมมองของคู่สนทนาว่ามันจะทำให้กระบวนการการนั้นเสร็จสิ้นได้นะแต่เป็นไปได้ครับที่คุณจะสามารถบอกเขาว่าเขาจะสามารถทำให้การสื่อสารนั้นจบสิ้นได้เร็วขึ้นด้วย ก็จะเป็นการเพิ่มตัวเลือกให้ผู้สนทนารู้สึกต้องพยายามทำให้การสื่อสารนั้นกระชับและรวดเร็วขึ้นนะครับถัดมานะครับ avoid schedule appointment back to back นะครับคือหลีกเลี่ยงการการนัดหมายแบบหลังชนหลังนะคือให้มันมีช่วงเวลาในการให้คุณได้พักหายใจบ้างนั่นเองนะครับไม่ใช่นะสิบโมงถึงเที่ยงถึงเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งอีกหนึ่งก็ทำให้มันต้องเผื่อเวลาสำหรับการเดินทางเผื่ออุบัติเหตุ ความล่าช้าหรือบุคคลป่วยขึ้นมาต่างๆไปตอนนั้นต้องเผื่อเวลาเอาไว้ ซึ่งตัวนี้ช่วยให้คุณดำเนินบริหารการจัดการการนัดหมายได้อย่างเหมาะสมอาจไปถึงการเตรียมเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการประชุมถัดไป ซึ่งอาจจะเกิดจากแนวคิดที่ได้จากการประชุมก่อนหน้า ให้การประชุมถัดไปนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย Schedule appointments in your calendar ASAP นะครับคือ as soon as possible นะครับเมื่อทำการนัดหมายแล้วให้เอาบรรจุไว้ในตารางปฏิทินของคุณนะครับว่าคุณมีนัดหมายอะไรกับใคร ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแนวคิดทำให้เกิดความมั่นใจว่าคุณจะไม่ตกหล่นและทำงานแบบมืออาชีพได้ มาเขาเขาบอก capture appointment details นะครับรายละเอียดที่จำเป็นต้องของที่เกี่ยวกับเรื่องการนัดหมาย บางครั้งหลังจากที่เราจดช่วงเวลาวันเดือนปีสถานที่ต่างๆเนี่ยคุณควรจะทำการจดข้อมูลที่คิดว่ามีความสำคัญเกี่ยวกับการประชุมนั้นนะเพื่อให้เกิดการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีข้อมูลที่รอบด้าน และคุณก็ต้องนึกโอเค การประชุมครั้งนี้จะอยู่ในหมวดอะไรหัวข้อด้านใด เพื่อให้กระบวนการนั้นเหมาะสมนะครับ คุณจะไม่ไปสับสนประเด็นว่าเขากำลังสื่อสารกับเขาคนนั้นในเรื่องอะไรประเด็นอะไรรวมไปถึงข้อมูลที่จำเป็นที่ต้องเตรียมไว้สำหรับการประชุมด้วยนะครับท้ายสุดนะครับ be considerate นะครับขอให้เอาใจใส่กับการนัดหมายของคุณนะการนัดหมายอะไรก็แล้วที่เกี่ยวกับการคุยกับคนสองกลุ่มนะคุณต้องมั่นใจว่าทั้งคู่นะครับหรือกระบวนการต่างๆเนี่ยมันอย่างเหมาะสมง่ายคือคุณต้องเอาใจใส่เรื่องของเวลาของผู้อื่นนะต้องเคารพเวลาของคนอื่นเรื่องการบริหารจัดการนะถ้าหากคุณมีอะไรที่จะเป็นต้องเปลี่ยนต่างๆ หรือเลื่อนไปครับคุณจะเป็นต้องการนัดหมายใหม่กรุณา call นะคือโทรไปหรือส่งจดหมายไปเพื่อยืนยันว่าพวกเขานั้นมีความยินดีที่จะได้รับการเปลี่ยนเป็นเวลาไหมหากไม่มั่นใจช่วงของเวลาต่างๆ ก็ทำการยืนยันนะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ เกิดความรู้สึกที่ดีระหว่างคู่นัดหมายว่าโอเค ถ้าหากมันมีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณยังให้ความสำคัญที่พยายามประสานติดต่อ และทำให้กระบวนการที่มันเป็นข้อบกพร่องติดขัดนั้นผ่านไปได้ที่สุดนะครับและนี่คือทั้งหมด tips ทั้งหมดนะที่จะช่วยให้กระบวนการการนัดหมายของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และนั่นคือ Unit หนึ่งนะครับ Making appointments นะครับซึ่งจริงๆเนื้อหามีอะไรไม่มากครับ เป็นลักษณะของสำนวนที่ควรจดจำไว้ใช้ในการสื่อสาร แต่ในชีวิตจริงนะครับ ก็คงจะต้องดูหน้างานว่าสถานการณ์แบบนี้ควรอยู่ในรูปแบบใดสำนวนใดสำนวนไปถึงความเป็นทางการนะแบบกลางๆ หรือเป็นแบบไม่เป็นทางการนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปฝึกกันในชั้นเรียนนะครับแล้วพบกันในชั้นเรียนครับ